สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มุกสิพามาเล็มใบยานางจ้ะ แต่ว่าก่อนสิไปเบิ่งใบยานาง มุกอยากอ้างจ้ะ อันนี้ป่าบักพริกมุกเด้อจ้ะพี่น้อง ที่มุกเว้าสู่ฟัง ต้นนี้เก็บสิเบิดแล้ว เหลือนิดหน่อยจ้ะ เนี่ยหน่วยเขียว เดี๋ยวสิไปใส่แกงหน่อไม้ ไปกินกับแกงหน่อไม้ก็แซ่บเด้อจ้ะ แต่ว่ามีอีกหลายต้นจ้ะ นี่เบิ่งพุ้นนะ กำลังเป็นหมากจ้ะ เห็นบ่ ดกหยาบยางจ้ะ บักพริก เลิศเลิศ ปีนี้เข้าท่าเด้อจ้ะ เพีย เพียบเลย เพียบเลยจ้ะ เพีย ต้นนี้ก็เต็มเลยจ้ะ ป๊าด เกิดให้กินอย่างเต็มที่เลย ปีนี้หมานคักจ้ะ หมานหลาย ทั้งหมากพริก ทั้งใบยานาง พี้ อันนี้อีกป่าหนึ่งเด้อจ้ะ ยานางมุกมีสองต้นจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิหูดไปให้เบิดเลย แล้วก็ปล่อยให้มันป่งออกมาใหม่จ้ะ ช่วงนี้ฝนกำลังตกนี่เห็นบ่ เปียกหมดยอดจ้ะ สวนผัก เดี๋ยวสิเก็บเอาใบขิงไปพร้อม อันนี้โหระพาจ้ะพี่น้อง บ่ค่อยงามดอก ตั๊กแตนกินใบจ้ะ บ่ได้ฉีดยา อันนี้ก็อีกป่าหนึ่งจ้ะ โหระพา แล้วก็มีต้นกะเพรากำลังเกิด อันนั้นขี้มิ้น แล้วอันนั้นก็กะเพรา อันนี้สิเป็นผักหวานหน่อยหนึ่งจ้ะ ด้านข้างบ้านเนาะ แล้วก็สิมีตะไคร้ บ่ได้เก็บแค่บ่กี่มื้อเองเด้อจ้ะพี่น้อง เจ้าเบิ่งดู มันแก่เร็วคักจ้ะ เพีย นี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งก็อยู่นี่จ้ะพี่น้อง นี่ ป๊าด คราวเดียว เจ้าเบิ่งเอา นี่ สามหน่วย แล้วก็ข้างบนอีกสองหน่วยจ้ะ คิดว่าน่าสิต้องเก็บมื้อนี้เลย คันบ่ซั้นก็คือสิบ่ได้กิน มันสิแก่จ้ะ เอาไปใส่แกงหน่อไม้ ทางใต้ก็มีอีกจ้ะพี่น้อง มุกลืมเหลียวลงมาเพีย แอบซ่อนอยู่ อันนี้หมากพริกต้นหลังบ้านจ้ะพี่น้อง ที่เก็บประจำเนาะ นี่ หลายๆ จ้ะ คันบ่เก็บมื้อนี้จะรู้ว่ามันเกิดหยัง แดดไหม้ มันบ่เหี่ยวเด้จ้ะพี่น้อง ไหม้ดำปึ๊ด หรือบ่ซั้นก็ไหม้แบบแห้งบ่งามแหมจ้ะ สิเป็นแนวนั้น มื้อนี้ก็เลยสิเก็บไปจักกำหนึ่งจ้ะ เก็บจักกำหนึ่งก็ประมาณนี้จ้ะ ไปกินกับแกงหน่อไม้คือสิแซ่บอยู่ ผักเฮาจ้ะพี่น้อง ที่เก็บมาจากสวน เจ้าเบิ่งดูพุ้น กระเจี๊ยบงามๆ ได้มาบักหลาย หมากพริก หมากพริกกำหนึ่ง แล้วก็อันนี้สิเป็นโหระพา ยอดผักหวาน แล้วก็ยานางอยู่นี่จ้ะ ล้างเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสิไปคั้นน้ำยานาง แล้วก็สิเอาหน่อไม้มาเคี่ยนจ้ะ อันนี้ก็คือหน่อไม้ถุงที่พี่สาวส่งมาให้จ้ะ เจ้าก็เบิ่งเอาพุ้น ถุงหนึ่ง อลังการงานสร้างมากเลย มุกว่ามุกสิแกงจักครึ่งหนึ่ง เพราะว่าหยังติ มันสิกินบ่เบิดจ้ะ ได้หลายแฮง แล้วก็สิเอาไปเคี่ยนซะเนาะจ้ะ อยากกินเป็นเส้นน้อยๆ คือจั่งอุหน่อไม้ผู้เฒ่าเฮ็ดมาจ้ะ แม่ตู้ แม่ตู้เฮ็ด เนี่ย แบบนี้จ้ะ แล้วจะไปเอาไปล้างสะอาด แล้วก็สิเคี่ยน แล้วเอาไปต้ม แล้วก็เทน้ำถิ่มจักสองสามน้ำ แล้วค่อยมาใส่น้ำย่านางจ้ะพี่น้อง หน่อไม้มุกก็สิปาดเอาหางใส่ไปเบิดแบบนี้เลยจ้ะ ปอกแก่ๆ มันออกแล้วเนาะ ก็สิหั่นครึ่ง แล้วก็สิซ้อมเคี่ยนจ้ะ อยู่บ้านอีแม่มีแนวเคี่ยนเด้จ้ะ เป็นคือจั่งมือแมวน่ะ มักเส้นแบบนี้ เส้นแบบคือจั่งอุหน่อไม้น่ะเนาะ แบบนี้จ้ะพี่น้อง มันเข้าพริกเข้าเกลือดี แต่ว่ามื้อนั้นฟ้าวเด้ อุหน่อไม้ โอ้ บ่แม่น ซุปหน่อไม้บ่ได้เคี่ยนแบบนี้เด้ นี่ แล้วเราก็หั่นครึ่งพอดีคำ แล้วเราก็สิเอาไปต้มซั่นเนาะจ้ะ ระหว่างต้มหน่อไม้ เราก็มาคั้นย่านางแบบสมัยโบราณ <laughs> คราวที่แล้วปั่นเอา งวดนี้อยากเล่นจ้ะพี่น้อง อยากเล่น เล่นแล้วเห็นน้อย ก็เลยย่องเอา พี่เด้จ้ะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วเด้ ย่องไปย่องมาก็ได้น้ำประมาณนี้จ้ะ ตอนแรกย่องบ่ทันได้ใส่น้ำเด้จ้ะ เรามาใส่เทื่อหลัง เคี่ยวย่องๆ อันนี้คือผักขะเด้จ้ะพี่น้อง อันนี้อันใบแมงลักเหลืออยู่นิดหน่อยจ้ะ ผักขะที่เพิ่นให้มา ผักขะก็คือชะอมค่ะ บ้านมุกอีสานเอิ้นว่า ชัยภูมิเขาจะเอิ้นผักขา ผักขะ นี่ มุกสิใส่เบิดเลยกำนี่ แล้วก็สิใส่ใบแมงลักพร้อมที่เหลืออยู่นะคะ แล้วก็เก็บก้านไว้ถ้าเอาไปเสียบตามที่เจ้าบอกจ้ะ พริกแกงจ้ะพี่น้อง ตะไคร้แช่แข็ง แล้วก็หมากพริก แล้วก็หอมแดงจ้ะ ส่ำนี้ ใส่ส่ำนี้อีหลี แล้วก็บ่ได้ใส่ข้าวเบียร์เลยจ้ะมื้อนี้ เพราะว่าบ่ได้หม่าข้าวจ้ะ บ่ข้นก็บ่เป็นหยัง ควันห่วยๆ หอมหวนๆ จ้ะ นี่ก็คือหน่อไม้ที่มุกต้มล้างน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาทำพิธีแกงกันเลยจ้ะ น้ำย่านางใส่ลงไป บาดนี้ก็สิใส่พริกแกงจ้ะพี่น้อง จะมีข้าวเบียร์ก็ใส่ข้าวเบียร์จ้ะ ผู้ใดมักแบบข้นๆ ก็ใส่ข้าวเบียร์ก็แฮ่งแซ่บจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้มุกบ่มีจ้ะ บ่ได้หม่าข้าว เฮาอุ่นข้าวเก่าจ้ะ หน่อไม้ใส่ลงไปจ้า ว่าสิเฮ็ดครึ่งถุง เอาไปเอามา เคี่ยนจนว่าเบิดถุงจ้ะพี่น้อง บ่เป็นหยัง กินบ่เบิดเอาไปใส่ฟรีเซอร์ มื้อหลังค่อยบ่ได้แกง นี่จ้ะ แล้วก็สิเอาไปตั้งไฟซั่นนะจ้ะพี่น้อง ปรุงรส มื้อนี้เด็กน้อยบ่อยู่ เฮาปรุงไปเลยก็ได้จ้ะ ใส่ปลาร้านะคะ สักหนึ่งกระบวย หนึ่งทรพี หนึ่งทัพพีนะคะ ผู้เฒ่ามาเอิ้นทรพี ไปเอาทรพีมา ทัพพี คุณยาย นี่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ผักขากับผักหวาน แล้วก็กระเจี๊ยบใส่เทื่อหลังจ้ะพี่น้อง มุกสิหั่นกระเจี๊ยบจักหน่อยเด้อจ้ะพี่น้อง หน่วยมันใหญ่เนาะ เดี๋ยวสิหั่นเบิ่งว่ามันแก่บ่ มันก็โอเคอยู่นะ มันบ่แก่นะ คันแก่มันสิหั่นยาก ก็ถือว่าโอเค นี่ เห็นบ่ มันบ่มีเสี้ยนจ้ะ คันมันมีเสี้ยนแสดงว่ามันแก่คัก สิหั่นแบบนี้แล้วไปใส่แกง จากที่น้ำบ่เหนียวก็อาจสิเหนียวเพราะกระเจี๊ยบเด้อจ้า ใส่แทนข้าวเบียร์จ้ะพี่น้อง ดีคือกันนะ บ่อ้วน <laughs> บ่มีแป้งอะนะ ข้าวก็เป็นแป้ง แล้วก็กินข้าวเข้าไปอีกแม่นบ่จ้ะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ลดแป้งจักหน่อยหนึ่ง ใส่เป็นผักแทนก็แล้วกัน ก็สิเอากระเจี๊ยบ ผักหวาน ผักหวานบ้าน ผักขา แล้วก็ใบแมงลักใส่ลงไปเลยจ้ะ ป๊าด ล้นหม้อ ล้นทะลักทะลวง ทะลวงหัวใจ จริงๆ แล้วนะ ผักขาสิหูดก้าง สิใส่แต่ใบก็ได้จ้ะ แต่ว่ามื้อนี้ขี้คร้านก็เลยใส่ลงไปเบิดเลยจ้ะ หูดเอาก็ได้ <laughs> ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง ป๊าด ล้นหม้อ ล้นหม้อ แต่ว่าใบแมงลักนี่ใส่แกงหยังก็หอมนะ แต่คันเจอผักขาเข้าไปนี่ความหอมก็สิลดระดับลงไปจ้ะพี่น้อง เพราะว่ากินผักขาก็สิกรุบเนาะ กินผักขากรุบใบแมงลัก นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง ได้เวลาไปกินข้าวซะเนาะจ้ะ หอมหอมจ้ะ หอมกลิ่นผักขา คิดว่าผักขานั่นล่ะจ้ะ อย่างเดียวเลย กลบกลิ่นผักอีตู่จ้ะ น้ำก็พุ้นน่ะ กินข้าวนำมุกจ้ะพี่น้อง แกงหน่อไม้เรียบร้อยแล้ว น้ำพริกปลาร้าแซ่บๆ อันนี้หมากพริกสดมากินกับโหระพาใบขิง ซิมหน่อไม้กันนะจ้ะ บ่ต้องใส่ข้าวเบียร์เลย เจ้ามักเหนียว กระเจี๊ยบจ้ะ แซ่บ สมอยาก สมอยาก สมตากแดดไปเก็บผักเก็บใบยะนางมาเฮ็ด อันนี้ดิบ คือแซ่บแท้ แจ่วปลาร้า แซ่บหลาย ใบบ่งาม โหระพา ตั๊กแตนเต็มสวน ผักข่า หูดเอาจ้า คันสิเฮ็ดความสะดวกให้เจ้าของก็เฮ็ดได้ แต่ว่าขี้คร้านมื้อนี้ หูดออกเบิดใส่แต่ใบจั่งซี้นะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ทำนะคะ วันนี้เราใส่แบบนี้เลย โดนๆ สิมาเทื่อหนึ่ง ย้านหอมบ่พอก็เลยใส่ทั้งกลางเลย บ่ได้กินบ่อยๆ เด้อจ้ะ รัฐมุกเขาห้ามปลูกเด้ แต่ว่าก็มีบางคนที่เพิ่นมีความสามารถพิเศษสามารถปลูกได้นะ จดหมายเตือนจากรัฐบาลเลยแหละค่ะ ต้องสั่งกินจากรัฐอื่นเอา ควีนส์แลนด์เขาห้ามปลูกนะจ๊ะ คันเพิ่นรู้ ไฟน์ โดนค่าปรับ อาจจะโดนจับด้วย มุกเคยปลูก แต่มันตาย ตายเพราะว่าช่วงหนึ่งฝนตกนำ แล้วก็น้ำท่วมหลังบ้าน ฮากมันเน่า ก็เลยเซาปลูก จริงๆ คันสิปลูกก็ปลูกได้ เพราะว่าหยังติ ฮั้วเฮือนมุกมันสูง บ่มีคนเห็นหรอก คันบ่มีคนไปรายงานนะ <laughs> เฮาดูแลของเฮาดีอยู่ในฮั้วเฮา แต่ว่าเราไม่ปลูก เด็กน้อยเตะฟุตบอลหลังบ้านพร้อม หนามสิเสียบลูก แต่ต้นมะกรูดก็พอแฮงแล้ว ก็เลยเซา คือมาแซ่บแท้ อาหารบ้านๆ อาหารบ้านนอกเนี่ยล่ะจ้ะ แซ่บที่สุดละ สิบินมาจากไสก็ซ่าง จะรู้จะบอกของมันเคยกินมันก็อยากกิน ลืมบ่ลง พ่อแม่ครอบครัว พาขึ้นมาแต่น้อย มันอยู่ในสายเลือด ผู้ใดสิไปลืมลง เอาสเต็กมาแลกก็บ่ยอมแล้วล่ะรุ่นเนี่ย คันได้กินแบบนี้เป็นบุญปาก บอกเลยคำเดียว บ้านเฮาเพิ่นอาจสิบ่สะออนเด้อจ้ะ แต่ว่านางน่ะสะออนหลาย มีเทื่อหนึ่งไปเที่ยวเมืองนอก กลับบ้านเมืองไทย บ่ทันได้เข้าบ้าน ไปลงร้านลาบก่อน <laughs> ร้านลาบส้มตำ หน้ามหาลัยหอการค้า โรงเรียนอยู่หอการค้า บ่ทันเข้าบ้าน แท็กซี่ลงร้านลาบก่อนเลย หิวข้าว เฮาอยากกินอาหารที่คุ้นเคยนะ มันค่อยมีแฮงท้อง ใจเราว่าตั้งใจอย่างดีแล้วล่ะ ฮอดจักโมงก็ซ่าง คันร้านลาบบ่ปิดฉันสิจอดซั้นเนาะ ต้องได้กินส้มตำ ส้มตำต้มแซ่บ ซดน้ำฮ้อนๆ มันเป็นความสุขทางใจแล้วจ้า เจ้ารู้บ่ ความสุขทางใจ ไผสิว่าลาวก็ซ่างบ่สน แต่เฮามีความสุข ป๊าด ก้างผักขา <laughs> ตัดจักหน่อยแหน่ เพิ่นก็สิว่าเด้เนาะ บ่ตัดละ มันคือมีหม่องหด มื้อนี้เปิดมืออย่างเต็มที่เลย หอมคัก บ่มีคนอยู่บ้านสบายหลาย เด็กน้อยบ่มีคนมาจ่มนะ เด็กน้อย สามีบ่จ่มนะ ความเกรงใจสูงมาก จะบอกให้ เราบ่เคยก้าวก่ายเมีย แต่ว่าลูกนะ <laughs> คุณแม่ มันเป็นภาษาบ้านเฮา แม่ เหม็นหลาย เหม็นหลาย เด็กน้อยเขายังเป็นแบบว่าสปันนะ เป็นอันผ้าขาว บ่ทันได้เข้าสู่โลกความเป็นจริงหลาย ฝาแฝด มันสิเสแสร้งบ่เป็น แม่ทำกิน ทำอะไรอ่ะ กลิ่นแรงมากเลย กลิ่นอะไรอ่ะ แม่ไม่ทำได้ไหม หนูไม่ชอบกลิ่นนี้ ลูก แม่ก็สิบอกลูกว่า ไม่เป็นไรหรอกลูก เดี๋ยวก็ชินเอง อาหารแม่ ทนไม่ได้ลูกไปเล่นข้างนอกก่อนนะ มามีกินข้าวอิ่มแล้วค่อยกลับมา ไปถามแดดดี้ดูสิ แม่กินมาตั้งแต่ day one เนาะ เจอกันครั้งแรกก็ตำแตงแล้วค่ะ ตำหมากแตง นั่งกินต่อหน้าสามี พาไปบ้านญาติแล้ว เธอเฮ็ดหยัง หิวข้าว เธอนั่งรอฉันอยู่นี่เด้อ สำหรับฉันสิตำหมากแตงคาวหนึ่ง ฉันอยากกินอิหยังเผ็ดๆ หม้อนี่เบิดแน่นอน ผักขา มื้อนี้ไปฮับลูกก็บ่คุยกับผู้ปกครองคนอื่นดอกเด้อ หรือเซฮายแล้วก็กุดบาย แม่น หมากฝรั่งบ่ทันซื้อ ไปก่อนจ้าพี่น้อง สวัสดีนะจ้า